ชอบครับแล้วจะให้หนูทำยังไง ใจทั้งใจมีแค่เธอคนเดียวก็ชอบครับก็เด็กอย่างหนูโตไวถ้าโตไปเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้คำว่า puppy love puppy love puppy love และ puppy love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  และ puppy love
อาตีเอ้ยเหลืออายุแค่สิบขวบ ไอ้พวกความลงความรักมันทำให้ลือต้องเจ็บปวด ขนาดอากงอาม่าซ่อเตี๋ยวอากัวอึมมาเจกอีก่อเพิ่งมามีแฟนตอนอายุสิบเจ็ดโหป้า หนูขอคนนี้แค่คนเดียว แล้วหนูสัญญาว่าหนูจะตั้งใจเรียนเลยอะ ไม่เอาแล้วมรดกให้เฮียทั้งหมดขอเพียงได้จดทะเบียนสมรสกับเธอก็พออะ
หัวใจของผมก็ลอยไปในอากาศ ไม่สนป้ามาจะไม่เข้าใจ เขาบอกว่ารักเป็นเหมือนคณิตศาสตร์ แล้วที่อยากส